ปลูกผักกินเองหรือซื้อกินอะไรดีกว่ากัน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าการปลูกผักกินเองกับซื้อจากตลาดแบบไหนดีกว่ากัน วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆกันไปเลยว่าแบบไหนที่เหมาะกับคุณมากกว่ากัน โดยเราจะมีสี่หัวข้อหลักๆในการเปรียบเทียบคือ หนึ่ง ต้นทุน สอง ความสะดวก สาม คุณภาพและความปลอดภัย สี่ พื้นที่ที่ใช้ ไปเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ต้นทุน ถ้าปลูกเองอาจต้องลงทุนหนักในรอบแรกในการซื้อดิน ปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ ต้นกล้า อุปกรณ์การปลูกต่างๆ รวมๆแล้วประมาณหลักหลายร้อยถึงหลักหลายพัน ขึ้นอยู่กับปริมาณที่อยากปลูก แต่ถ้าปลูกสำเร็จแล้วก็สามารถเก็บกินได้ยาวๆเลยครับ แต่ถ้าเป็นทางซื้อกินไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่ต้องเสียเงินทุกครั้งที่อยากทาน สรุปปลูกเองจ่ายทีเดียวคุ้มค่าระยะยาว ซื้อกินจ่ายเป็นครั้งๆ ไม่ต้องลงทุนหนัก ความสะดวก ถ้าปลูกเองต้องมีการรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลเรื่องแมลง อาจต้องใช้เวลาในการดูแลหน่อย แต่ถ้าซื้อกินง่ายมาก แค่เดินไปตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตหยิบแล้วจ่ายเงินเท่านั้น สรุปปลูกเองสะดวกน้อยกว่า เพราะต้องใส่ใจดูแลอยู่เป็นประจำ ซื้อกินสะดวกสุดลดภาระในด้านนี้ไปได้เลย ความปลอดภัยและคุณภาพ ถ้าปลูกเองมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าปลอดสารพิษ เพราะผ่านมือเราในทุกกระบวนการ แต่ถ้าซื้อกินบางทีอาจต้องเสี่ยงกับสารตกค้าง ต้องเลือกแหล่งซื้อให้ดีๆ และจำเป็นต้องล้างทำความสะอาดก่อน หรืออาจจะต้องเลือกผักที่มีสัญลักษณ์ปลอดสารพิษ แต่ก็ต้องแลกมากับราคาที่สูงกว่าผักทั่วไป สรุปปลูกเองปลอดภัยแน่นอนสบายใจได้ ซื้อกินอาจต้องเลือกแหล่งที่ซื้อและล้างทำความสะอาดให้ดีๆ การใช้พื้นที่ ถ้าคุณมีพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสวนหลังบ้าน หรือแค่ระเบียงเล็กๆ ก็สามารถปลูกได้ แต่ถ้าไม่มีพื้นที่เลย ซื้อกินก็เป็นตัวเลือกที่ง่ายกว่า สรุปมีพื้นที่ปลูกเองคุ้มกว่า ไม่มีพื้นที่ซื้อกินสะดวกกว่า สุดท้ายแล้วไม่มีแบบไหนที่ดีที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าคุณเหมาะกับแบบไหน อยากได้ผักสดปลอดสารคุ้มค่าปลูกเองเหมาะกว่า อยากสะดวกได้ผักหลากหลาย ไม่ต้องรอซื้อกินตอบโจทย์กว่า แล้วคุณล่ะเหมาะกับแบบไหน คอมเมนต์บอกเราหน่อย